สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel วรทิพย์แทรกเตอร์ ขายรถแทรกเตอร์มือ 2 ค่ะ และอุปกรณ์ต่อพ่วงจังหวัดกำแพงเพชร วันนี้ก็มารีวิวอีกเช่นเคยนะคะ อยู่กับน้ำตาลอีกเช่นเคยเนาะ วันนี้เรามี 47 แรงม้าตัว DT มารีวิวนะคะ ก่อนอื่นเลยสำหรับวันนี้นะคะ อัปเดตสินค้าหน้าร้านประจำวันที่ 30 เมษายน พศ 2564 ค่ะ กันด้วย L4708 ตัว DT เนาะสำหรับรุ่น 47 แรงม้านะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นเนาะที่พี่ๆหลายท่านถามหาเข้ามาเยอะมากเลยนะคะ ก็ตอนนี้ทางร้านเรามีเข้ามาแล้วเนาะเดี๋ยวหนูจะเริ่มรีวิวกันเลยนะคะสำหรับตัวนี้ L4708 ตัว DT นะคะ ขนาด 47 แรงม้าค่ะ สภาพพร้อมใช้งานเลยเนาะสำหรับตัวนี้สภาพพร้อมใช้งานเลย มีการเก็บสีในส่วนของกระทะล้อทั้ง 4 ด้าน แล้วก็มีการเก็บสีด้านหลัง 1 จุดเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวหนูพาไปชมเนาะมีการเก็บสีในส่วนของกระทะล้อทั้ง 4 ด้าน แล้วก็มีการเก็บสีด้านหลัง และในส่วนของสีสันอื่นๆนะคะ เป็นสีสันเดิมๆเนาะส่วนที่เหลือนะคะ เป็นสีสันเดิมๆค่ะสำหรับตัวนี้จดทะเบียนปีพศ 2556 ค่ะ ปี 56 มีเล่มทะเบียนพร้อมโอนเลยนะคะ ล้อยางนะคะ ก็เป็นล้อยางเดิมทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ เดิมๆเลยเนาะ สำหรับตัวนี้พร้อมใช้งานนะคะ เครื่องเกียร์ดี ระบบไฮดรอลิก ระบบ PTO นะคะ ใช้งานได้ตามปกติเลย เดี๋ยวท้ายคลิปวิดีโอเราจะมีคลิปวิดีโอการขับรีวิวให้ชมสักเล็กน้อยนะคะ อย่าเพิ่งกดปิดกันนะคะ คลิปวิดีโอการขับรีวิวอยู่ท้ายคลิปนะคะ นี่พาชมนะคะ ในส่วนของที่พักเท้าแล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยเนาะ เดี๋ยวหนูจะพาชมหน้าไมล์นะคะสำหรับตอนนี้หน้าไมล์อยู่ที่ 811 ชั่วโมงการทำงานค่ะ 811 ชั่วโมงการทำงานนะคะ และในส่วนของอุปกรณ์นะคะสำหรับคันนี้มาพร้อมใบมีดดันดินหน้าค่ะ และก็อุปกรณ์ด้านหลังใส่ให้เป็นโรตารี่ตาช้างค่ะ เดี๋ยวหนูขึ้นรูปให้ชมนะคะ ก็ตรงนี้เลยนะคะเป็นโรตารี่นะคะตาช้างขนาด1เมตร82เซนค่ะโรตารี่ตาช้างขนาด1เมตร82เซนนะคะพร้อมใช้งานเนาะพี่ๆท่านใดอยากจะได้เป็นผานพ่วนหรือว่าอยากจะได้เป็นหางตัดหญ้านะคะ ทางร้านเราก็มีจำหน่ายเนาะก็ทักทายเข้ามาได้นะคะ ราคามันก็จะแตกต่างกันนะคะ อันนี้หนูก็เกาะให้เป็นใบมีดดันดินหน้าไปก่อน แล้วก็อุปกรณ์ด้านหลังเป็นโรตารี่นะคะ แล้วก็สำหรับตัวนี้นะคะในส่วนของราคาค่ะสำหรับคันนี้ราคาอยู่ที่ตามเซ็ตที่แจ้งเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 438,000 บาทค่ะพี่ๆ 438,000 บาท พร้อมส่งฟรีทั่วไทยนะคะ ไม่บวกค่าขนส่งเพิ่มนะคะ ราคาพูดคุยต่อรองกันได้นะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจรับน้อง 47 แรงม้าคันนี้ไปดูแลต่อ ติดต่อมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 087-573-4727 ID Line น้ำตาล 2611 ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ ติดต่อเข้ามาได้ทุกวันเลยนะ ร้านเปิดทุกวันเลยนะคะ 365 วันเลย ร้านตั้งอยู่ที่ตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ก็ราคาพูดคุยต่อรองกันได้เนาะสำหรับตัวนี้ 47 แรงม้าจากร้านวรทิพย์แทรกเตอร์นะคะ เดินทางมาชมสินค้ากันได้ทุกวันเลย พี่ๆท่านใดที่ไม่สะดวกที่จะเดินทางมา ทางร้านเรารับจองออนไลน์ด้วยเนาะโอนมาจำมาจอง 1-2 หมื่นส่วนที่เหลือเก็บเงินปลายทางพร้อมรับรถค่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวหนูจะขอจบคลิปการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับยอดผู้ติดตามใน YouTube มากๆเลย เดี๋ยวเราไปชมคลิปวิดีโอการขับรีวิวกันเลยค่ะ